มันสูงไปเห็นไหมต้องฉีดต่ำๆเล็งไปให้ ไปต่อเลยไปรอต่อเขาเลย ฉีดไปที่หัวถังตรงที่เกิดไฟไหม้ฉีดเลย เล็งให้แม่นนะครับเล็งให้แม่น ไปต่อ เล็งให้ดีเล็งให้ดี ดึงปลดดึงปลด ชุดนี้แล้วหยุดก่อนชุดนี้แล้วหยุดก่อนปิดวาล์ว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  โอ้ซื่อๆนะไปมาหลายที่นะที่นี่เนี่ย บรรยายมาถูกเลย รอให้มันจางนิดหนึ่ง อันนั้นบอกอีกเท่าไหร่ผม ดีขึ้น สังเกตจากอะไรชุดเราบอกค่อยขาวเท่าไหร่
ถ้าไม่กวาดก็จะเข้า